สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆแก้เอวกระโปรงนักเรียนนะคะ ตัวนี้เราจะแก้จากเอว 23 นะคะทำให้ได้ 19 นิ้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแก้มากๆเราต้องล้อทุกจีบนะคะ แต่ตัวนี้เราจะแก้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะทำการเลาะประมาณ 4 จีบด้านข้างนะคะ เริ่มแรกเราก็เอาตะขอข้างนี้ออกก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำการเลาะเอวออก ราคางานแก้นะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 50 บาทนะคะ 80 บาท 100 บาท อะไรก็ว่าไปตามความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ เราจะล้อจีบ ออกทั้งหมด 4 จีบนะคะ จะเป็นเลือกเป็นจีบด้านข้าง ถ้าเราแก้เยอะๆนะคะ เราก็จะขยับทุกจีบเลยนะคะ แต่ตัวนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ เราก็จะเลือกที่4จีบก่อนนะคะ ลอง ดึงดูก่อนว่ามันได้ไหมนะคะ ถ้าได้ก็คือใช้แค่นี้นะคะ เก็บขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะ เริ่มมาขยับนะคะ ขยับให้มันเกยมากขึ้นนะคะ ไล่ทีละจีบ กัดเข็มหมุดไว้นะคะ งานแก้เอวกระโปรงนักเรียนนี้ไม่ยากนะคะ ส่วนมากคนเอามาแก้เขาจะ แก้ขยับแค่เอว แต่ถ้าใครที่ต้องการเก็บสะโพกให้ตัวเล็ก อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันนั้นจะยากขึ้นนะคะ แล้วเราก็วัดสอบดูนะคะ ว่าเราได้เอวที่เราต้องการหรือยังนะคะ ถ้าได้แล้วจากนั้น เราจะมาเย็บนะคะ ต้องไล่ผ้าดีๆนะคะ ให้มัน ได้รูปได้ทรงเขานะคะ การแก้แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเก็บผ้าไว้ได้หมด เอาไว้ให้เขาขยายใส่ได้ตอนที่เขาโตขึ้นนะคะ เราต้องไล่ดีๆนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้รูปทรงของเกล็ดนะคะ ต้องดูความเป็นไปได้ของงานด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเย็บยึด ทำการวัดนะคะ วัดเอว ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ไล่ผ้าออก มาร์กตำแหน่งตรงซิปไว้นะคะ เราจะได้เข้าขอบตรง การทับเส้นแบบนี้นะคะ ดึงข้างล่างผ่อนข้างบนไปข้างหน้านะคะ ไม่งั้นมันจะ ทำให้ขอบบิด ต้องไล่ผ้าดีๆนะคะ จากนั้นนะคะวนหัว ตัดขอบออกนะคะ เหลือไว้พอประมาณ แล้วก็ทำการตัด เคมีด้านในออกนิดหน่อยนะคะ ใช้เหล็กแหลมนะคะ เป็นตัวช่วยทำให้หัวสวยขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ทำการติดตะขอกลับ วางให้ตรงตำแหน่งนะคะ ตะขอ อันนี้เราใช้มือหมุนนะคะ เราไม่ได้เหยียบนะคะ บางคนจะคิดว่า เหยียบยังไงเข็มไม่หักนะคะ เราใช้มือหมุนเอานะคะ เราไม่ได้เหยียบ การใช้จักรสอยนะคะ มันจะเพิ่มความรวดเร็วในการทำงานให้เร็วขึ้นนะคะ ความคงทนเหมือนกันกับใช้มือสอยนะคะ ก็เสร็จออกมาเรียบร้อยนะคะ หน้าตา กระโปรง จากเอว 23 นะคะ เหลือ 19 นิ้วนะคะ ข้างในมันก็จะเกยกันมาประมาณนี้นะคะ แต่ละเกล็ด โอเคนะคะ